ตอนนี้ทีมงานสาธุชนสายเสี่ยโด้ร่วมกับ กู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ คณะสงฆ์อำเภออสวนะครับร่วม ทำงานนะครับ ทำบุญผ้าป่านะครับโลงศพจำนวน509ใบ นะครับจำนวนโลงศพ509ใบนะครับตอนนี้ก็กำลังลำเลียงโลง นะครับ นะครับ คันชมพูต่อคันชมพูต่อ คันชมพูต่อเลยพี่ยาว วันนี้เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยนะครับไม่เป็นไรครับทีมงานยังสู้ไม่ถอยครับผม ร่วมด้วยช่วยกันครับร่วมด้วยช่วยกัน แดดร่มลมตกแล้ว เบาๆเบาๆเสียน้องใจเย็นๆเสียน้อง เป็นขบวนโลง509ใบครับ เดี๋ยวอัดวิดีโอเสร็จก่อน นี่ไอ เอาไลฟ์สดเอาไลฟ์สดพี่ไปเดินถ่ายเลย เอาไลฟ์สดพี่ไปเดินให้เห็นบรรยากาศเลย นั่นแหละไม่ยกไปแบบนี้ กดลงก็ได้ เป็นบรรยากาศนะครับช่วงกำลังจัดเรียงโลงนะครับซึ่งวันนี้ กำลังเรียงโลงอยู่นะครับกำลังเรียงโลงอยู่อันนี้โลงสีชมพูครับผม โลงชมพูเดี๋ยวเอามาตั้งเรียงตรงนี้ไว้ ตั้งรอตรงนี้เลย ตั้งเรียงเนี่ยตั้งเหมือนของเขาเนี่ยตั้งรอ เรียงไว้สองชั้นวางพอ ไอโดมเดี๋ยวมึงขึ้นแค่ชั้นนั้นพอมึงยังไม่สร้างฐานตรงนี้ขึ้นไปเลย
ลงเหลือไหมวัดอะไรไม่อยากได้
เดี๋ยว ไลฟ์สดอยู่ ลง509ใบนะครับตอนนี้ได้น้องๆจากวิไลเทคนิคนางรองนะครับผู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดบุรีรัมย์ รวมไปถึง ทีมงานสาธุชนสายเซโดนะครับ รวมด้วยช่วยกันนะครับจัดลง509ใบ นะครับ นี่ก็บอสใหญ่ใจสปอร์ตครับพระครูอินทรปัญญาภิรมย์วัดใหม่เลไลทองนะครับมีความเมตตามายกโลงช่วยวางเลยครับผมไม่ต้องชิดมาก มันเข้าเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้ ฮะ ไม่เดี๋ยวเอา สุดนี่เลย ครับก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านที่เข้ามาดูนะครับ โอเคครับสาธุครับผม